อย่าเฝ้าติดตามเรื่องดราม่าของคนอื่นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เราอยู่ในยุคโซเชียลมีเดีย มันมีประเด็นตั้งแต่ต้นปีหรือปีไหนๆก็ตามเนี่ยให้คนได้ติดตามเสมอโดยเฉพาะประเด็นดราม่าดราม่านี่ก็คือประเด็นที่สังคมให้ความสนใจประเด็นแบบแรงๆไม่ว่าจะเป็นในสังคมโดยทั่วไปหรือแม้แต่ในสังคมมุสลิมเองก็ตามถ้าพี่น้องได้เอาใจใส่กับเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องเหล่านี้มันมันผุดขึ้นนะฮะหรือเราต้องไปติดตามต้องไปค้นคว้าต้องไปนั่นนี่มากมายแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะให้เหตุผลว่าทำไมไม่ควรหรือว่าห้ามไม่ให้ติดตามประเด็นเหล่านี้ประการแรกก็คือมันคือการเสียเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลาตักฟุมาลัยซะละกะบิฮิอิลม์เจ้าอย่าได้ติดตามสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้อินนัสซัมมะวัลบัศรวัลฟุอาดแท้จริงการฟังการได้ยินการมองเห็นและการคิดตามเนี่ยการเอาเอาใจเอาใจใส่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกุลอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลามันถูกสอบสวนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นและประเด็นก็คือเราติดตามมันไม่มีวันจบลองสังเกตดูตั้งแต่ไหนแต่ไหนมาเนี่ยมันก็คือมีจบเรื่องนั้นเดี๋ยวไปเรื่องนี้จบเรื่องนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาวบ้านหรือว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรืออะไรต่างๆก็ตามถ้าเราติดตามในสิ่งที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์เนี่ยได้แต่ถ้าติดตามในสิ่งที่มันเป็นทำให้เราเสียเวลาลงลึกบางทีต้องไปค้นหาข้อมูลต่างๆมากมายเนี่ยมันไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องนะครับข้อแรกอันที่สองก็คือการติดตามสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยไม่ดีอารมณ์ลบๆมันจะเกิดขึ้นอย่างมากมายลองสังเกตดูว่าสิ่งที่เป็นประเด็นดราม่าเนี่ยมักจะเป็นความผิดของคนอื่นถ้าเป็นเรื่องที่ดีๆเนี่ยมันอาจจะมีคนที่แชร์หรือว่าให้ความสนใจเนี่ยใช่ไหมฮะมีอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่ในความสนใจจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นที่ทราบดีของสื่อสารมวลชนต่างๆผมผมจบสื่อสารมวลชนนะมหาวิทยาลัยรามคำแหงปริญญาตรีแล้วก็รู้ว่าการขายข่าวเนี่ยข่าวอะไรที่มันจะขายได้ก็คือต้องเป็นข่าวลบและข่าวของคนดังข่าวที่มันแบบว่าแรงๆคนเดียวกันอาจจะทำความดีในเรื่องใดเนี่ยมันดังไม่เท่านะหรือถ้าเขาจะทำความดีมันก็ต้องไปเป็นความดีที่ไปดราม่าคนอื่นอีกทีหนึ่งมันถึงจะเป็นเรื่องที่ดังขึ้นมาดังนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นความผิดของคนนั้นแต่จริงๆแล้วมันคืออารมณ์ความรู้สึกของเราที่มันไปแชร์ไปร่วมร่วมอ่านร่วมแชร์ร่วมรู้สึกครับมันจะทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพจิตนั่นเองและประการที่สามสาเหตุที่เราไม่ควรหรือควรที่จะออกห่างอย่างยิ่งกับประเด็นดราม่าต่างๆเนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่ทำให้เราลืมตัวเราเองโดยเฉพาะผมจะเน้นนะขีดไฮไลท์เนี่ยโดยเฉพาะประเด็นที่คนหนึ่งคนใดเนี่ยมีทัวร์ลงอย่างบ้านเรามันมีภาษาศัพท์ของโซเชียลมีเดียยุคปัจจุบันก็คือทัวร์ลงในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามเนี่ยผมว่ามันเป็นสัญญาณไม่ดีนักกับสังคมใดถ้ามีทัวร์ลงอะไรในในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยเยอะถามว่าทำไมถึงไม่ดีจริงๆคนหนึ่งอาจจะมองในมุมกลับว่าทัวร์ลงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนคนนั้น มันก็เป็นสิ่งมันมีส่วนที่ดีอยู่ แต่มันน้อยเมื่อเทียบกับอะไร เมื่อเทียบกับคนที่เอาทัวร์ทัวร์ต่างๆเนี่ยไปลงในคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะทำความผิดจริงหรือไม่จริงนี่ประเด็นหนึ่งนะแต่ที่ผมอยากจะให้เรากลับมาคิดพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่เราเราคิดตามเนี่ยว่าเวลาที่ทัวร์ไปลงในที่ที่ใดแล้วเพจใดหรือคนใดหรือกลุ่มใดแล้วเนี่ยคนนั้นเพจนั้นหรือกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะโดนกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำและบางทีใช้คำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามต่างๆประหนึ่งว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนผิดเพียงแค่คนเดียวซึ่งในเรื่องนั้นเขาอาจจะผิดคนเดียวจริงแต่มันทำให้เราเนี่ยลืมตัวเราเองว่าสำหรับมุสลิมเนี่ยนะคำพูดของเราคอมเมนต์ของเราการใส่ feeling อารมณ์ของเราเนี่ยล้วนถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นผมเลยบอกว่ากระแสแบบนี้มันทำให้เราเนี่ยลืมตัวว่าเฮ้ยเราต้องระวังนะเพราะตอนที่ทัวร์ลงเนี่ยเราไม่ทันคิดไงว่าคือจะมีใครมาว่าเราสิ่งที่เรากลัวในสังคมเนี่ยกลับกลัวทัวร์แต่ไม่ได้กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเวลาที่เราเอาทัวร์ไปลงคนหนึ่งคนใดเนี่ยเราใส่กระหน่ำกระหน่ำโดยที่เราไม่ได้คำนึงว่าไอ้สิ่งเนี้ยมาลาอิกะฮ์เราคลิปอาทิตย์คอยจดบันทึกนะคำพูดของเราคอมเมนต์ของเรา feeling ของเราคอยจดบันทึกแล้วไปงานอัลลอฮ์รายงานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ไม่ได้กลัวมาลาอิกะฮ์จดบันทึกแต่เราดูว่ากระแสของคนส่วนใหญ่เนี่ยไปในทางนี้และเราก็เอาตามไปด้วยซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีทำให้เราลืมตัวเองและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกวะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮะฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุมอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนพวกเจ้าอย่าเป็นเหมือนกับคนที่ลืมอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะให้พวกเขาเนี่ยลืมตัวเองคนเหล่านี้คือคนไม่ดีคือคนที่ฟาซิกุนคนฟาซิกอุลัยกะฮุมุลฟาซิกูนดังนั้นก็เลยอยากจะตักเตือนตัวผมเองนะฮะเราอยู่ในสังคมเดียวกันบางทีมันก็มันก็เข้าไปชมบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอรู้ตัวแล้วต้องกลับมาก็อิสติฆฟาร์และกลับมาทบทวนอย่าลืมตัวเราเองพี่น้องความผิดของใครเนี่ยจะเป็นความผิดอะไรก็ตามและบางทีเราอาจจะอ้างเหตุผลว่ามันเขาคนนั้นจะได้หยุดในความผิดนั้นมันจะได้เป็นตัวอย่างในสังคมมันจริงทั้งหมดหรือเปล่ามันคือการเห็นไปคนอื่นทำความผิดเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สิ่งนั้นเนี่ยฉันเป็นคนดีขึ้นมาเพราะฉันไม่ได้ทำความผิดแบบนั้นนะฮะดังนั้นจงระวังประเด็นต่างๆเกี่ยวกับดราม่าขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการสุดท้ายอย่าลืมขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องเราให้อย่าได้เป็นคนที่อันนี้เป็นดุอาตอนออกจากบ้านนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขออย่าให้ฉันไปเป็นคนที่อาธรรมกับใครและอย่าให้ใครเนี่ยได้มาอาธรรมกับฉันเลยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์